ส่วนความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะที่ณวันนี้หลายคนก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อเนื่องจากว่าท่านบิ๊กเต่าจรูญเกียรติปานแก้วท่านก็ออกมาบอกกับสื่อตลอดนะว่าให้จับตาว่าคดีนี้อาจจะมีการออกหมายจับในช่วงวันลอยกระทงนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นนักข่าวก็ไปเจอกับบิ๊กเต่าก็ต้องถามย้ำอีกอะว่าเอ๊ะสรุปแล้วหมายจับจะมาเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมีหมายจับหมายเรียกไปถึงใครบ้าง
อืม
แล้วคนที่อยู่ในคดีนี้เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะมีสิทธิ์ได้ไปลอยกระทงในวันนี้ไหมคุณออม
ค่ะ นี่ถามชื่อไปเลยคุณฟิล์ม คุณกฤษอนงค์เนี่ยจะได้ไปลอยกระทงหรือเปล่านะคะ
อืม
ถามบิ๊กเต่าไปแบบนี้ค่ะ
ครับ คือบิ๊กเต่าท่านก็ไม่ไม่ confirm นะ
อืม
ว่าหมายจับหมายเรียกจะออกวันนี้ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติมีหมายจับเนี่ยนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่โดนหมายจับเองก็ไม่มีสิทธิ์จะไปลอยกระทงนะ
อืม
ไม่ใช่แค่บิ๊กเต่าที่พูดคนเดียวนะ
ค่ะ
บิ๊กต่ายผบ.ตร.ก็พูดเหมือนกันเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าโดนหมายจับนี่คือไม่มีสิทธิ์ไปลอยกระทงนะฮะท่านผู้ชมครับเริ่มจากทางด้านของบิ๊กเต่าก่อนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีที่ทางคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นักร้องเรียนนะครับที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวเรื่องของกรณีตบทรัพย์ The Icon Group นะครับบิ๊กเต่าท่านบอกแบบนี้ครับว่าจากการประชุมชุดสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นพยานหลักฐานค่อนข้างครบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านได้ร่วมประชุมชุดสอบสวนชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะยังมีบางประเด็นนะครับที่ต้องสอบเพิ่มตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนได้ไปพบกับบอสพอลในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเพื่อให้เซ็นยืนยันคำให้การเพิ่มเติมและตัดบางประเด็นที่เป็นข้อสงสัยคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้นะฮะคราวนี้นักข่าวก็ถามย้ำว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยคุณกฤษอนงค์เองที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะไปลอยกระทงในวันนี้ได้ไหม
ค่ะ
บิ๊กเต่าท่านบอกว่าก็ยังไม่ยืนยันนะก็นั่นหมายความว่ายังไม่ยืนยันว่าหมายจับจะออกวันนี้หรือไม่นะฮะส่วนแนวทางในการสืบสวนคดีตบทรัพย์ The Icon Group เนี่ยก็ยืนยันว่าครบถ้วนแล้วเหลือแค่การสอบสวนอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งบอสพอลเนี่ยจะต้องเป็นผู้ยืนยันว่าจะเป็นการเข้าข่ายทุจริตหรือเป็นการกรรโชกทรัพย์ก็ขอให้รอก่อนนะฮะเพราะอยู่ระหว่างให้พนักงานสอบสวนเข้าไปในเรือนจำอยู่คราวนี้ถามว่าคุณกฤษอนงค์อาจจะรู้ตัวก่อนแล้วจะสามารถเข้ามาแสดงตัวก่อนได้ไหม
อืม
บิ๊กเต่าท่านก็บอกว่าคือณตอนนี้ยังไม่มีการเรียกเข้ามา มองว่าอืมอาจจะมีการไปทำลายพยานหลักฐานบางอย่างหรือเปล่านะฮะอันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยนะฮะและยอมรับว่ามีความกังวลถ้าหากคุณกฤษอนงค์จะหลบหนีเพราะมองว่าจากหลายๆเหตุการณ์ต่างกรรมต่างวาระเข้ามาหลายเรื่องส่วนคุณกฤษอนงค์จะท้าทายอะไรก็เป็นเรื่องของผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเราต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับ
สรุปว่านักร้องหญิงนักร้องชายคนนี้ยังไปลอยกระทงได้
ยังไม่ยืนยัน นะ ยังไม่ยืนยันเพราะว่าเราเราก็ทำเต็มที่นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนกันนะครับ จริงจริงๆคดีนี้ไม่ใช่ยากนะครับแต่เป็นคดีที่ประชาชนสนใจแล้วมันมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ มันก็เลยเราก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันกระจ่าง ให้สังคมได้รับรู้รับทราบนะครับ ทำไปพร้อมๆกันทั้งองคาพยพนะครับทั้งทั้งดิไอคอนผิดก็ว่าไปส่วนดิไอคอนไอ้ส่วน เหลือบไหลไอ้ที่มันมาขูดรีดหรือมาใช้ใช้วิชาชีพโดยโดยไม่ชอบนะครับมีการ โปสร้างพยานเท็จอะไรพวกนี้เราก็อยากทำให้มันครบนะครับ
นี่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้นะคะทางด้านคุณภูดิตกำเนิดพลอยหรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็เข้ามาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนเป็นเรื่องต่างกรรมต่างวาระ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทส่วนทางด้านทนายของนวรัฐพลรัฐพลหรือว่าบอสพอลเนี่ยนะคะจะเป็นการแจ้งข้อหาพยายามฉ้อโกงและจากการสอบถามคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
อืม คือต้องต้องดูต่อไปนะว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยจะมีการแจ้งความเอาผิดแค่เรื่องของหมิ่นประมาทหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปถึงเรื่องกรรโชกทรัพย์หรือเปล่าเอออันนี้ต้องรอดูต่อนะ
อา นะคะซึ่งคุณหนุ่มเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยก็เดี๋ยวดูเรื่องของพยานหลักฐานว่ามันไปถึงเรื่องของเอ่อในรูปของคดีไหนอีกอย่างไรนะคะแต่ว่าก็คงจะดำเนินคดีอย่างเต็มที่ส่วนคลิปเสียงที่มีการแอบอ้างถึงคุณจิราพรสินธุไพรท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้กำกับควบคุมดูแลสคบบอกตรงนี้นะคะต้องดูเรื่องของเจตนารมณ์ของทางคุณจิราพรแต่ว่าเบื้องต้นน่าจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทส่วนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นการประชุมอีกครั้งรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆที่จะเอามาพูดคุยกันในที่ประชุมโดยเฉพาะการเข้าไปสอบปากคำผู้ต้องหา The Icon Group ในเรือนจำนะคะอย่างที่อัปเดตกันไปซึ่งท่านรัฐมนตรีน้ำเองก็มอบหมายทนายความแจ้งความเอาผิดกับคุณกฤษอนงค์สองข้อหาอย่างที่บอกก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์โดยท่านรัฐมนตรีนะคะยังยืนยันด้วยอะค่ะสำหรับคุณจิราพรเองบอกว่าไม่ได้รู้จักกับคุณกฤษอนงค์เป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ขอพูดถึงกรณีที่มีการแอบอ้างถึงคุณพ่อของท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะเนื่องจากเป็นคนละส่วนกัน
อืม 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 อืม
ขณะเดียวกันท่านก็ยังฝากไปถึงพนักงานสอบสวนด้วยบอกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจเพราะว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็มอบหมายให้กับทางทนายความได้เข้าแจ้งความแล้วค่ะ
อืม ครับขณะที่ทางด้านของท่านผบตรนะครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านก็บอกว่าตำรวจดำเนินการไปตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงซึ่งท่านบิ๊กต่ายเนี่ยก็ได้ย้ำให้พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องใช้กฎหมายในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับนักข่าวก็ถามว่าแล้วตอนนี้มีหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายเรียกหรือหมายจับได้หรือไม่ ท่านบิ๊กต่ายก็บอกนะครับว่าขอเวลาให้ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางดำเนินการ ส่วนจะดำเนินการในเร็ววันนี้จนทำให้ผู้ถูกกล่าวหา ไม่ได้ไปลอยกระทงเลยหรือไม่บิ๊กต่ายท่านก็ย้ำว่าคือณตอนนี้เนี่ยประชาชนทุกคนแน่นอนว่ามีสิทธิ์ลอยกระทงถูกไหมแต่ถ้าถูกดำเนินคดีถูกจับกุมตัวถูกออกหมายจับก็คงจะไม่ได้ไปลอยกระทงอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดนะครับแต่ถ้ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเขาก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นประชาชนมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ครับ
การลอยไม่ลอยกระทงเนี่ยประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์ลอยกระทง แต่ถ้าถูกดำเนินคดีถูกจับกุมจับกุมตัวนะครับก็คงไม่ได้ไปลอยกระทง อันเนื่องมาจากการกระทำผิดกฎหมาย แต่หากยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือควบคุมตัวใดๆเขาก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะไปลอยกระทงไม่ลอยกระทงดูหนังอยู่บ้านไปไหนก็ได้นะครับเราเราต้องเคารพสิทธิคนอื่นด้วยแต่ยืนยันครับว่า สิ่งที่บชก.ทำเนี่ยผมเองได้กำชับว่า จะทำอะไรก็ตามการสอบสวนต้องมีความรัดกุม หนักแน่นในเรื่องพยานหลักฐานเสียก่อนนะครับ แล้วถึงจะดำเนินการตามขั้นตอนของวิอาญาต่อไป
คือจริงๆลอยหรือไม่ได้ลอยกระทงอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะ
ค่ะ
สาระสำคัญคือว่าออกหมายจับวันนี้หรือเปล่า
อืม
ถ้าออกหมายจับวันนี้ก็คือแน่นอนว่าตำรวจต้องไปควบคุมตัวก็จะไปไหนไม่ได้อย่าว่าแต่ลอยกระทงเลยทำอย่างอื่นก็ทำไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ นี่สิคะ ค่ะ แล้วก็ยิ่งมีคลิปเสียงเนี่ยออกมาใหม่เรื่อยๆเลย
อืมอืม
แล้วก็มีการพาดพิงถึงทาง ดี เอส ไอ ด้วย
นี่อันนี้ล่าสุดแล้วมั้งเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะมีคดีอะไรอื่นอีกตามมาหรือเปล่า จะมีการแจ้งข้อหากับใครอย่างไรนะคะ
อืม
เดี๋ยวคงต้องติดตาม
ครับ
เรียกว่าเป็นจักรวาล The iCon Group เลยทีเดียวนะคะเรื่องราวเริ่มบานปลาย
อื ม ครับ